ตำรวจท่องเที่ยวจับพ่อค้ายาเสพติดชาวอิสราเอลรายใหญ่บนเกาะพะงัน มูลค่ากว่า 50 ล้านบาท เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2569 ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากพันตำรวจโทวินิตบุญชิต สารวัตรสถานีตำรวจท่องเที่ยว 5 กองกำกับการ 2 กองบังคับการท่องเที่ยว 3 ว่า ตามนโยบายของพลตำรวจโทศักดิ์ศิราเผือกอ่ำ ผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว สั่งกวาดล้างอาชญากรรมช่วงเทศกาลวาเลนไทน์และตรุษจีน เจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงัน จึงสนธิกำลังฝ่ายปกครอง และตำรวจสถานีตำรวจภูธรเกาะพะงัน วางแผนกวาดล้างยาเสพติด จากการตรวจสอบ เจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันทราบว่า มีกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่เกาะพะงันรายใหญ่ทำการค้าขายยาเสพติดผ่านแอปพลิเคชัน WhatsApp เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการสืบสวนหาข่าวจนแน่ชัด นายชายอันฟาซี อายุ 42 ปี สัญชาติอิสราเอล พ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ ที่ขายยาเสพติดให้กับนักท่องเที่ยวบนเกาะพะงัน เจ้าหน้าที่ได้จับกุมตัวนายชายอัลฟาซี เจ้าของร้านอาหารโลลา บริเวณหาดหินกอง ถูกจับกุมหลังเจ้าหน้าที่วางแผนล่อซื้อคีตามีนจำนวน 2 กรัม ราคา 6,000 บาท ผ่านแอปพลิเคชัน WhatsApp Business โดยใช้ภาษาฮีบรูสื่อสาร และนัดรับวางเงินแบบดรอปพิกัด โดยซุกยาเสพติดไว้ในถุงเท้าสีดำ ตามจุดที่ตกลงรับยาเสพติด จากนั้นนายชายอัลฟาซี ผู้ต้องหาได้ขับรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์มาจอดตรงจุดนัดหมาย พร้อมหยิบเงินสดที่ใส่ไว้ในถุงเท้า เจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวเข้าจับกุม และตรวจค้นพบธนบัตรล่อซื้อตรงตามที่ลงประจำวันล่อซื้อไว้ จากการตรวจค้นพบยาเสพติดจำนวนมาก ได้แก่ โคเคน 3 กิโลกรัม คีตามีน 3 กิโลกรัม MDMA ชนิดผง 3.5 กิโลกรัม และชนิดเม็ด 262 เม็ด LSD น้ำหนักรวม 1,778 กรัม เฮโรอีน 15 กรัม เห็ดขี้ควาย 58 กรัม และยาอีอีก 4 เม็ด ตีเป็นมูลค่ายาเสพติดที่ตรวจยึดได้กว่า 50 ล้านบาท การจับกุมนายชายอัลฟาซี ชาวอิสราเอลรายนี้พบว่า เป็นผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่ที่สุดบนเกาะพะงัน นับตั้งแต่ที่ตำรวจจับกุมมา และเป็นเครือข่ายที่ใหญ่ โดยพฤติกรรมของนายชายอัลฟาซี จะเปิดร้านอาหารบังหน้า แต่เบื้องหลังสุดแสบ ค้ายาเสพติดให้กับนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลด้วยกัน เบื้องต้น เจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งข้อหาแก่นายชายอัลฟาซี ในข้อหาจำหน่ายยาเสพติดประเภท 2 1 และ 5 เพื่อการค้า และก่อให้เกิดการแพร่กระจาย รวมถึงยาเสพติดโดยผิดกฎหมาย เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเกาะพะงันดำเนินคดี และขยายผลเครือข่ายข้ามชาติต่อไป
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย สุขภาพดีเริ่มต้นที่วัฒนแพทย์สมุย เรือเร็วลมพญา รวดเร็ว ปลอดภัย ใส่ใจทุกการเดินทาง โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ศูนย์จำหน่ายกระเบื้อง สุขภัณฑ์และอุปกรณ์ตกแต่งบ้านครบวงจร บีชเมาน์เทนคลับขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช คาเฟ่ขนาดใหญ่ริมหุบเขาและชายทะเลขนอม ร้านหนานหยวน บะหมี่เกี๊ยวกุ้ง สาขาเชิงมน สาขาเฉวง และสาขาละไม ร้านอาหารมิสสมุย วัตถุดิบสดใหม่ เพื่ออาหารอร่อยของคุณ คิดถึงอาหารอร่อย คิดถึงเรา มิสสมุย ฮักสมุย ร้านอาหารไทยท้องถิ่นและคลาสสิก กับบีชบาร์ที่เกาะสมุย